นี่ก็จะนำเสนอนะเจ้าเรื่องวันนี้ ชีวิตเกษตรกรอยู่แบบบ้านๆนะเจ้า นี่จะพาเพื่อนๆมาดูนะจ๊ะ นะ มาตรงต้นไผ่กอไผ่นะ แต่ที่จะพามาดูวันนี้ก็คือ แม่ไก่มันฟักอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆจ๋านะ ถามว่าฟักเยอะไหมไข่นะตอนที่เขาออกไปกินข้าวตอนเช้าหน่อยมาดูนะมีไข่อยู่ที่นี่อยู่เออ ทั้งหมดก็สิบเอ็ดฟองด้วยกันนะจ๊ะนะ นี่เป็นแม่ไก่นะฟักแบบนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เดือนหนึ่งเดี๋ยวลูกเขาก็จะออกมาแล้วนะ นี่ก็เป็นแม่ไก่นะจ้าก็จะฟักไข่อยู่ตรงนี้นะถามว่าบริเวณ กอไผ่ลักษณะที่มันมีใบไผ่ปกคลุมอย่างเงี้ย ที่บ้านหน่อยจะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นเป็ดจะเป็นห่านหรือว่าเป็น ไก่เขาชอบมาไข่อยู่แถวนี้นะ เหตุผลก็คือว่ามันจะมีใบไม้บังนั่นเองนะ ใบไม้บังนะและที่สำคัญก็คือ มันจะมีหมานะเพื่อนๆจ๋าหมา หรือว่าสุนัขหมาเนี่ยนะบางทีก็เป็นของเพื่อนบ้านมั่งนะของเราบ้างนะ จะชอบแอบมาขโมยกินไข่นะ แต่ถ้าเขามาไข่ไว้ตามกอ ไผ่หรือว่าใต้ต้นไม้แบบนี้นะ ใบไผ่เนี่ย มันจะกันนะคะไม่ให้สุนัขเวลามาดมนะมาดมกลิ่นเพราะสุนัขเนี่ยเขาจะตามกลิ่นมานะ อย่างที่บ้านเนี้ยช่วงเนี้ยห่านบ้านหน่อยไป ไข่ไว้ในกลางสวนนะ ลูกหมาหน่อยสีแดงสีน้ำตาลนะมันไปเก็บไข่ห่านมาให้ทุกวันเลยนะเมื่อวานก็เก็บมาให้นะเก็บมาให้ตอนเย็นก็คือเขาจะใช้สมุกจมูกสัมผัสนะ เขาจะดมกลิ่นเขาแยกออกด้วยนะเพื่อนๆจ๋าว่าเป็นกลิ่นห่านหรือว่ากลิ่นเป็ดนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของสัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขนะคะแต่ว่าวันนี้นี่พามาดูก็คืออันนี้เป็นไก่นะไก่ฟักนะ ถามว่าเป็ดฟักไหมถ้าเป็ดเทศไข่แล้วก็จะฟักนะออกลูกทีนึงก็เยอะนะ ที่บ้านหน่อยคราวก่อนมันออกลูกมาอยู่ได้ประมาณห้าสิบหกสิบตัวนะแต่ว่าตอนนี้เราแยกลูกเขาขังเอาไว้นะ เพราะว่าเป็ดเทศเนี่ย จะฟักครั้งหนึ่ง เคยไปดูเขาฟักในรังไข่ครั้งหนึ่งเขาฟักประมาณ สิบกว่าฟองนะ เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฟักอยู่สี่ห้าแม่นะเป็ดเทศนะเพื่อนๆจ๋านะถ้าเป็ดเทศนี่เขาไข่แล้วเขาฟักนะแต่ถ้าเป็ดไล่ทุ่งหรือว่าเป็ดเลี้ยงในน้ำนะ เป็ดสีขาวๆที่เป็นเป็ดน้ำที่บ้านหน่อยเอามาเลี้ยงอันนั้นนั่นเขาไม่ฟักนะจะฟักเฉพาะเป็ดเทศ เป็ดเทศเนี่ยถ้าเขาไข่เสร็จเขาจะฟักนะ ถามว่าฟักครั้งหนึ่งต่อตัวต่อแม่ก็ประมาณสิบ สิบกว่าฟองนะสิบกว่าฟองนะก็ออกลูกยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดแล้วนะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะก็มาดูเรื่องเป็ดเรื่องไก่นะจ๊ะลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้า